มุนไพรสำหรับแพะแกะวัวควายนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนลนะครับ เหลือเวลาอีก5นาทีนะครับ
ตอนนี้เป็นผื่นคันหมดตัว
แบบขวดก็ดูน่าใช้
แบบขวดจะใช้ง่ายนะ
ดูน่าใช้แบบแกลลอนก็ดูภูมิฐาน
ค่ะ
ดูดี
แล้วแต่คนชอบ
นะครับ ส่วนทรงเตี้ยก็ดูใหญ่ดูหนาดูดีเหมือนกันนะครับทรงเตี้ย
แต่ว่าบรรจุ1 ลิตรเท่ากันนะคะ นี่
อันนี้เกินลิตรนะเนี่ย เกินลิตรอยู่แล้ว
ก็เกินลิตรทุกอันนั่นแหละพี่ อันนี้ก็เกิน
เกินลิตรนะครับ ถ้าเกินลิตรก็จะมีผลเรื่องการน้ำหนักที่ส่ง
แต่เราก็ไม่คิดนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ส่งฟรีหมดเลยค่ะ
ให้เพื่อนๆได้ใช้สมุนไพรดีๆก็แล้วกัน ขอบคุณท่านที่กดไลค์ด้วยนะครับ ท่านที่สมาชิกที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มือใหม่ <laughs>
หลายท่านที่สอบถามแพะนมนะครับผมก็ยังแจ้งไปว่าตอนนี้แพะนมก็จะมีแม่แพะ แพะสาวแพะท้อง แพะชาแนนชามี่นะครับชาแนนก็มีชามี่ก็มีท็อกเกนเบิร์กก็มีนะครับ FC ที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ 093 965 4964 ก็ ติดตามได้เหมือนเดิมนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแพะนมนะครับชาแนนท็อกเกนเบิร์กหรือแพะชามี่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เช่นเคยส่วนแพะบอก็มีนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันสำหรับ FC ที่สนใจ แพะ หลายท่าน FC ก็สอบถามแล้วก็โทรหาผมหลายหลายวันนะครับวันละหลายๆครั้งเลยนะครับ เรื่องของราคาแพะนะครับ อัปเดตราคาแพะบ้างอัปเดตราคาแพะแต่ละจังหวัดบ้าง นะครับ จริงๆแล้วความต่าง ช่องความห่างระหว่าง แพะที่มีความเคลื่อนไหวในประเทศเราแต่ว่า กับแพะที่ส่งออกเนี่ยนะครับก็จะมีความต่างหรือว่าช่องว่างที่พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้น FC ที่ มีพื้นที่นะครับมีพื้นที่หรือว่ามีท่านที่เก็บแพะ เป็นประจำกับเราอยู่แล้วนะครับก็จะสามารถที่จะ ทุกวันนี้มันก็ทราบกันหมดแล้วนะครับว่าเรื่องของ ราคาแพะของแต่ละพื้นที่ นะครับ ทราบจากโซเชียลบ้างแล้วก็ เพื่อนๆที่มีข่าว
ในกลุ่มแพะ ค่ะ
ในแต่ละกลุ่มแต่ละจังหวัดนะครับตัวนี้ก็มีกลุ่มแพะกันทุกจังหวัดนะครับก็จะมีความเคลื่อนไหวแต่ละกลุ่มอยู่แล้วนะครับซึ่ง การเข้าถึงกลุ่มต่างๆก็ง่าย แล้วก็ การรับรู้ข่าวสารตัวนี้ก็ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลกับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับช่องทางในการติดต่อสั่งซื้อสมาร์ทโกดนะครับก็บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม เฟซบุ๊กนะครับแล้วก็เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มเพจนะครับแล้วก็เพจอีกเพจหนึ่งก็คือ
สมุนไพรสำหรับสัตว์เลี้ยงสมาร์ทโกทค่ะ
สมาร์ทโกดนะครับอันนี้เป็นเพจใหม่เรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางช่องทางทางเฟซนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดเพื่อสุขภาพแพะแกะ นะครับ
วัวควาย
ก็ 2-3 ช่องทางด้วยกันอีกช่องทางหนึ่งก็คือการสั่งซื้อทาง add ไลน์เข้ามา 093 965 4964 สายตรงก็ได้ add ไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณท่านที่ติดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอืม